สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่549กันแล้วนะครับพี่ๆ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่29นะครับผม EP นี้มีทั้งหมด29รายการด้วยกันนะครับพี่ๆหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับ ซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลข1นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับหลวงปู่ทวดรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมหลวงปู่ทวดรายการที่1นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับ เอา450นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ450 บาทนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผม สำหรับนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆรายการที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ450นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่2นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมองค์นี้เป็นปิดตานะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา350นะครับ สำหรับพระปิดตานะครับพี่องค์นี้นะครับ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมเนื้อเกสรนะครับ350 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่รายการนี้350นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่3นะครับอันนี้ปิดตาจัมโบ้2นะครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ เอา400 บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับจัมโบ้2นะครับพี่400 บาทนะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสำหรับปิดตาจัมโบ้2รายการนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งตะกรุดตรงด้านล่างนี้นะครับผม องค์นี้ผิวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าท่านใดชอบใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูได้นะครับ ยินดีแบ่งปันให้นะครับผมเผื่อท่านใดมีมุมไปต่อนะครับ หรือว่าอยากได้เก็บสะสมก็ลองสอบถามมากันได้นะครับผมองค์นี้ให้ในราคา400เอา400 บาททั่วแล้วกันนะครับถัดมานะครับผมเป็นกริ่งคอตะเคียนนะครับพี่รายการที่4นะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับเอา400 บาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนรายการที่4นะครับ400 บาทนะครับพี่รายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนเนื้อโลหะนะครับพี่รายการที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามานะครับ พูดคุยกันได้เลยนะครับผมรายการที่4นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับอันนี้เป็นพระร่วงพิมพ์อุ้มบาทนะครับพี่จะอยู่ในเลี่ยมเป็นเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมไม้นะครับเปิดผิวนะครับผมเป็นเลี่ยมแบบ สมัยก่อนเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมพระร่วงนะครับผมพิมพ์อุ้มบาทหมายเลขนี้นะครับรายการที่5นะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม เอา400 บาทนะครับผมรายการที่5นี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระร่วงนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับผม400 บาทนะครับผมถัดมานะครับเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆรายการที่6นี้นะครับตะกรุดดอกนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับเอา500 บาทนะครับ สำหรับตะกรุดหลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการที่6นี้นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผมท่านใดดูไม่ทันอย่างไรนะครับสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมมีให้ดูให้ชมกันทุกรายการเลยนะครับพี่ๆสำหรับรูปภาพเพิ่มเติมแต่ละองค์นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อกลั่นรายการหมายเลขที่7นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับ รายการที่7นะครับนี่นะครับ500 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าใดสนใจนะครับผมหมายเลขไหนนะครับ สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามานะครับผมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมรายการที่8นี้นะครับก็จะเป็นจอบหลวงพ่อป่ายนะครับพี่จอบใหญ่นะครับผมรายการนี้300 บาทนะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อป่ายนะครับ รายการที่8นะครับผม300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆทุกองค์นะครับ ได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้หมายเลข8นะครับผมจอบหลวงพ่อไปนะครับ300 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเบี้ยแก้นะครับพี่ๆเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมเขย่าแล้วมีประหลอดอยู่นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้300 บาทนะครับผมแบ่งปันให้นะครับผมท่านใดมีมุมไปต่อก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผมเบี้ยแก้รายการนี้นะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับผม300 บาทนะครับพี่ๆ300 บาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมรายการที่9นะครับผม300 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการที่10นะครับผมรายการนี้เปิดให้ในราคา เอา450นะครับผมหลวงพ่อเงินรายการที่10นี้นะครับ450นะครับผมองค์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการที่10นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้เป็นหล่อโบราณนะครับผมอีกองค์หนึ่งที่ผมได้มาด้วยกันนะครับพี่ได้มาคู่กันเลยนะครับ องค์นี้ก็ให้ในราคาเอา400 บาทแล้วกันนะครับผมองค์นี้นะครับท่านใดถูกใจนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเนื้อออกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ผมเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับ400 บาทนะครับ ผมรายการนี้เลยนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผม ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่12นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่รายการนี้นะครับ ปู่ทวดที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับพี่เป็นเลี่ยมเก่านะครับ อันนี้เป็น น่าจะเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา400 บาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจก็สอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองนะครับผมได้มาสภาพผิวเปลือยแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เปิดให้ในราคา400 บาทนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ผมเนื้อเปียกทองรายการนี้นะครับ ผม ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับพี่เป็นหลังหนังสือนะครับ ผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ผม400 บาทนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ผม วัดช้างให้นะครับพี่ เปิดให้ในราคา 400 บาทนะครับ ผมรายการที่ 13 นะครับ ถัดมานะครับ ผมรายการที่ 14 นะครับพี่รายการนี้จะเป็นเนื้อว่านนะครับพี่เนื้อว่านองค์นี้นะครับ รายการนี้เปิดให้ในราคานะครับ ผมเอา400 บาทนะครับ ผมองค์นี้นะครับ ผมเอา400 บาทนะครับ ผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่400 บาทนะครับ ผม หมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับ ผมหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆเหรียญกลมนะครับ ผมหมายเลข15นะครับ รายการนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับ ผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับ ผมปี 31นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคา 400 บาทนะครับ ผมสำหรับหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญกลมแบบนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นรายการที่ 15 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่ก็จะอยู่ในเลี่ยมเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ หลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ 16 นะครับผมรายการนี้นะครับ ก็นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เปิดให้ในราคา 300 บาทนะครับ นี่นะครับผมรายการที่ 16 นี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม300 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ300 บาทนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผม300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 17 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะครับผมเจริญพรล่างนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่รายการนี้นะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ เจริญพรนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ300 บาทนะครับพี่ นี่นะครับ เหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ300 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 18 นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นพระกุสุพรรณนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับพี่ๆรายการนี้ผมเอา200 บาทแล้วกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับท่านใด ชอบนะครับผมหรือว่าเป็นสายท่านใดอยู่ก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระกรุนะครับพี่รายการนี้นะครับ เอา200 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับผม เผื่อท่านใดมีมุมไปต่อนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับพี่ถัดมานะครับผมรายการที่ 19 นะครับผมรายการนี้ก็เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ 400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ หลวงปู่ดูนะครับผมหมายเลข 19 นะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับ พระพรหมปัญโยนะครับพี่ หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่เป็นด้านหลังนะครับพี่ๆเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ผมนั่งบัวนะครับหลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับองค์นี้ก็ 400 บาทนะครับ ผมรายการนี้เลยนะครับ 400 บาทนะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หมายเลขที่ 20 นะครับ ผม 400 บาทนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดนั่งฐานบัวนะครับ หรือว่าหลวงปู่ทวดเปิดโลกนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่21นะครับรายการนี้ก็จะเป็นนะครับสมเด็จจิตรลดานะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ600 บาทนะครับ สำหรับสมเด็จจิตรลดานะครับผมรายการที่21นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการที่21นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญกลมนั่นเองนะครับองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับ มีรอยจันตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับหรือว่าท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับอยากดูหมายเลขไหนเพิ่มเติมอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ ทุกองค์นะครับเน้นย้ำนะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ พี่ๆดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับแต่ละองค์ก็ชอบเป็นแบบไหนไปก็จะได้แบบนั้นนะครับ องค์ไหนอยู่ในกรอบผมก็ส่งให้พร้อมกันเลยนะครับผมเพราะว่าผมได้มาสภาพไหนก็เปิดแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่23นะครับวันนี้เป็นกริ่งวัดละหารไร่นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่พระกริ่งรายการที่23นะครับรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมพระกริ่งรายการนี้นะครับ นี่นะครับ เอา400 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นี้นะครับผมพระกริ่งนะครับผม นี่นะครับ เปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ลงท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับพี่ๆ ไม่อย่างนั้นผมไม่สามารถปิดให้ได้นะครับเพราะว่าผมกลัวแบบส่งเขาส่งไปให้พี่ๆแล้วก็ผิดองค์กันอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังนะครับเอาที่พี่ๆดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมนะครับ หมายเลของค์พระนะครับแล้วก็หมายเลข EP นะครับผมเพียงเท่านี้ผมก็จะส่งให้ถูกองค์ตามที่พี่ๆเช่าบูชาเลยนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมนั่งชันเข่านะครับองค์นี้เอา300 บาทนะครับสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆ300 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นปี2517นะครับผม300 บาทนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับรายการที่ 24 นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับผม อันนี้หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆองค์นี้เอา 300 บาทนะครับ รายการนี้นะครับผม300 บาทนะครับ รายการที่ 25 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อออกสีทองๆแบบนี้นะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวนะครับผมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 26 แล้วนะครับ ผมรายการนี้ก็เป็นปิดตาพังพกานะครับพี่องค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคา 400 บาทนะครับ ผมสำหรับเหรียญพระปิดตาพังพกานะครับ นี่นะครับ 400 บาทนะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ 400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่ 26 นะครับ ผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่ 27 นะครับวันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่องค์นี้เอา 300 บาทนะครับ ผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ 300 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ รายการที่ 27 นะครับ ผมใน EP นี้นะครับ 300 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระท่ากระดานนะครับพี่รายการที่ 28 รายการรองสุดท้ายใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขนี้นะครับ ผมหมายเลขที่ 28 นะครับ พระท่ากระดานเปิดให้ในราคาเอา 300 บาทนะครับ ผมพระท่ากระดานรายการนี้นะครับ 300 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับพี่รายการนี้เปิดให้ในราคาพิเศษเลยนะครับพี่300 บาทนะครับ สำหรับพระสมเด็จรายการที่ 29 นะครับ ผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ 300 บาทนะครับพี่องค์นี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับ ผมท่านใดสนใจนะครับ ผมท่านใดถูกใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับ ผมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆสวยมากนะครับ ผมพระสมเด็จรายการที่ 28 นะครับ ผมใน EP นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชานะครับ ผมเปิดให้ในราคา 300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับ ผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ ผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับ ที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ LINE แอดนะครับ 174 OIPTQ นะครับเบอร์โทร 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับ ผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับพี่ๆสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ